Plum Condo Bang Yai Station เฟสหนึ่งคลองถนน ใกล้สถานีรถไฟฟ้าคลองบางไผ่ อาคาร ซี ใกล้ทางเข้า อาคารส่วนกลาง สระว่ายน้ำและฟิตเนส ที่นั่งริมสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำกว้างมากเลยค่ะ มุมพักผ่อนวิวสวน ห้องออกกำลังกาย เครื่องออกกำลังกายมากมาย ห้องสมุดเงียบสงบติดแอร์ ลานจอดรถกว้างมาก ไปดูห้องกันค่ะ เข้ามาภายในห้องจะพบกับห้องนั่งเล่น ห้องกั้นเป็นสัดส่วน ตกแต่งใหม่พร้อมอยู่ โซฟาขนาดสองที่นั่ง โต๊ะทำงานแขวนติดผนังพร้อมเก้าอี้สตูล ชั้นวางทีวีแถมทีวีด้วยนะคะ ในส่วนของห้องนอนมีประตูบานเลื่อนกั้น เป็นสัดส่วน เตียงนอนขนาด ห้า ฟุตพร้อมฟูก ผ้าม่านสองชั้นกันแสง ตู้เสื้อผ้า built-in บานเลื่อน มุมแต่งหน้าแต่งตัว ชั้นแขวนติดผนังและกระจก โต๊ะหัวเตียงสามารถวางของได้ หรือใครจะนำโคมไฟมาตกแต่งก็ได้ค่ะ ไปดูส่วนของห้องครัวกัน โต๊ะอาหารสองที่นั่งพร้อมเก้าอี้ ติดริมระเบียง วิวสวน เคาน์เตอร์ครัว built-in ใหม่ทั้งหมด พร้อมตู้แขวน ห้องน้ำติดกระจกขนาดใหญ่ ติดเครื่องดูดระบายอากาศ พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่น มาดูในส่วนของระเบียง สามารถติดตั้งเครื่องซักผ้าได้ ตู้เย็นและไมโครเวฟพี่เจ้าของก็แถมให้ค่ะ อยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมคะ ตกแต่งใหม่ทั้งห้องแบบนี้ หนึ่งล้านต้นๆเท่านั้นค่ะ เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็เป็น